มือถือช้าอืดมาล้างไฟล์แคชไฟล์ขยะออกจากโทรศัพท์มือถือเรากันดีกว่าครับ ไปดูกันเลยครับ ขั้นตอนแรกเราจะต้องนำโทรศัพท์ของเราไปชาร์จให้เต็มซะก่อนนะครับ เมื่อชาร์จเต็มเสร็จแล้ว แนะนำให้เราปิดโทรศัพท์ให้เรียบร้อยซะก่อนครับ ปิดให้ดับสนิทเลยนะครับ กดปิด หลังจากที่มือถือเราดับสนิทเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราไปทำขั้นตอนต่อไปกันได้เลยครับ หลังจากนี้แล้วให้เรากดปุ่มปิดเครื่องกับปุ่มเร่งเสียงพร้อมกัน จนกว่าเครื่องจะติดหรือสั่นขึ้นมาแล้วปล่อยปุ่มทั้งหมดออก จะเข้ามาในหน้าแบบนี้ ในมือถือแต่ละรุ่นจะสามารถกดได้ไม่เหมือนกัน บางรุ่นแตะที่ตรงนี้ได้เลย แต่เครื่องรุ่นนี้ให้เรากดปุ่มวอลลุ่มลดเสียง1ทีครับ มันจะเป็นการเลื่อนเคอร์เซอร์ลงมาตรงนี้ ให้เรามาเลือก Recovery Mode แบบนี้ แล้วกดปุ่มปิดเครื่อง1ที จะเข้ามาในหน้าแบบนี้ ให้เราไปกด Clear Data ในหน้านี้สำคัญมากนะครับ ให้เราไปกดตัวนี้เท่านั้นนะครับ Clear Cache ห้ามกดตัวล่างโดยเด็ดขาดนะครับ ตัวบนจะเป็นการล้างไฟล์แคชขยะทำตามนี้แล้วข้อมูลไม่หายนะครับ แต่ถ้าตัวล่างเนี่ยข้อมูลหาย 100% เลยครับ ให้เรามากดตรงนี้ครับ Clear Cache กดโอเค กด Return กดย้อนกลับไป กด Restart กดโอเค ในระหว่างนี้ก็รอให้โทรศัพท์มือถือเราบูตกลับขึ้นมาที่หน้าเมนูการใช้งานปกติก่อนครับพอหลังจากนี้แล้วมือถือเราก็จะลื่นขึ้นเร็วขึ้นแล้วครับ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ ในคลิปนี้เป็นของโทรศัพท์มือถือ vivo Y11 นะครับ ส่วนใครใช้มือถือยี่ห้อรุ่นอะไรคอมเมนต์ไว้ด้านล่างของคลิปนี้ได้เลยครับ เดี๋ยวครูหนึ่งมาทำคลิปแนะนำให้ และอีกนิดนึงครับ ให้ทุกท่านนะครับไปเลือกดู playlist ที่เขียนว่าล้างไฟล์แคชไฟล์ขยะนะครับ เดี๋ยวครูหนึ่งจะนำรุ่นต่างๆนั้นเอาไปรวมไว้ในนั้นให้นะครับ ส่วนก่อนหน้านี้ครูหนึ่งเคยทำคลิปของ Oppo ไว้แล้ว ให้ย้อนไปดูที่ playlist ที่เขียนว่าล้างไฟล์แคชหรือล้างไฟล์ขยะได้เลยนะครับ อย่าลืมแชร์ไปแบ่งปันความรู้ดีๆแบบนี้ให้กับเพื่อนๆร่วมกันด้วยนะครับ ครูหนึ่งสอนดี
และยังมีเคล็ดลับและเทคนิคดีๆอีกมากมาย เลือกดูได้ที่ playlist ที่ช่องครูหนึ่งสอนดีได้เลยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมแชร์ออกไปแบ่งปันให้กับเพื่อนๆกันด้วยนะครับ จะได้เกิดประโยชน์กับเพื่อนๆร่วมกัน พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ครูหนึ่งสอนดี สวัสดีครับ